โอเค สวัสดีนะครับผม มื้อนี้เฮาก็สิมารีวิวนะครับ ของที่เฮามีนะครับผม นี่ ของที่เฮามีในการใช้งานถ่ายคลิปนะครับ ในการถ่ายคลิปครับผม ว่าเฮามีอะไรบ้างนะครับผม อันแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อเกราะ <laughs> ผมเอิ้นมันว่าเสื้อเกราะก็ได้นะครับ นี่นะครับ ใส่จังซี่นะครับ นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาย่างไปใส่กล้องก็สิติด มันก็บ่ดีดอกครับ ก็อยู่ที่ราคาประมาณ 80 กว่าบาทนะครับ รวม Lazada นั่นนี่นะครับ วิธีการติดก็ติดเป็นซี่นะครับ แล้วก็ย่างนะครับ มันก็สิสั่นๆแหน่ แต่มันก็ยังดีกว่ามือนะครับผม อันนี้ชิ้นแรกนะครับ ก็นี่ใช้งานเฉพาะเวลาขับรถครับผม ขับรถแล้วก็บ่มีมือถือนะครับ มันก็สั่นแหน่ ก็ซ่างมันนะครับ เฮางบหน่อยเนาะ อยู่ใน Lazada ผมซื้อประมาณ 80 กว่าบาทนี่แหละนะครับ ไปหาซื้อได้นะครับ เขาเอิ้นว่า เขาเรียกว่าหยัง ตัวจับกล้องติดลำตัว ประมาณนั้น ไปหาเบิ่ง อันนี้ก็เพิ่งมาส่งครับ เป็นไมค์ไวเลสนะครับ ไมค์ไวเลส เดี๋ยวเอาไปแกะกล่องกัน เฮ้ย รถก็แล่นหลายครับ อยู่ร้านครับมื้อนี้ นั่งเล่นอยู่ร้านกับลูก เลี้ยงลูกข้างหลังนะครับ เบิ่งดาก <laughs> ออกกล้องบ่ได้ อู้ กล่องแพ็กเกจดีครับ 170 กว่าบาทนะครับ โอ้ ตัวนี้ก็เป็น น่าจะเป็นสายแจ็คนะครับ แจ็คอิหยังก็บ่รู้นะครับ แจ็ค 3.5 นะครับ ตัวนี้ มีกล่องแพ็กเกจดีๆนะครับ กล่อง โอ้ ดีไซน์ดีครับ ดีไซน์ดี มา ผมกะ อู้ ข้างในนี่ เห็นบ่ อู้ ข้างในนี่หรูหรานะครับ หรูหราปานไมค์พุ่น ราคาหลักหมื่นพุ่นแหละครับ ราคาหลักพันพุ่นแหละครับ อันนี้ 175 บาทนะครับ ซื้อมา Lazada Shopee โอ้ ขายได้บ่รู้นะครับ จำบ่ได้นะ ตัวนี้ก็ มันก็สิไม่ติดนะครับ เดี๋ยวดูกันสิ อ๋อ ถ้าแกะออก เดี๋ยวผมขออนุญาตด้วยครับ เหน็บไว้นะครับ เหน็บไว้ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเสียบตูดนะครับ เสียบแจ็คจังซี่บ่ นี่ครับบ่ บ่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลองใส่งานดู เอ๊ะ มีส่ำนี้บ่ของ หรือจั่งใด อ๋อ มันต้องชาร์จก่อนครับ โอ้ย 10 ล้อหลายๆ มันต้องชาร์จก่อนครับนี่ ผมน่าจะต้องชาร์จทิ้งไว้นะครับ ชาร์จทิ้งไว้เพื่อที่ มันใช้งานได้ โอ้ กะโอเค เดี๋ยว สิมาใช้งานกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของชิ้นที่สองนะครับ ชิ้นที่สอง ที่ว่าลงทุนไปนะครับ ก็บ่แพงนะครับ 100 กว่าบาทนะครับ ลงทุนได้นะครับ จากการแนะนำคนที่อยากสิเฮ็ดนะครับ การลงทุนแบบ บ่แพงก่อนคือผมนะครับ เดี๋ยวมาสร้างรายได้นำกันนะครับ ว่ามันสิได้หน่อยได้หลาย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ว่ามันได้เงินอีหลีบ่ เฮาสามารถไปต่อยอดจากแอปพลิเคชันอื่นได้บ่ อหย่างประมาณนี้นะครับ กะ โดนแล้วไปนะ ชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นหลัก ชิ้นตั้งนะครับ ตัวนี้ก็ ผมก็เฮ็ดมา ผมก็เพิ่มซื้อ ไปตลาดช่องจอมมาครับ นี่ ก็สิเป็น ที่จับกล้องนะครับ ที่จับกล้อง จับอีหยังทั่วทีปนะครับ ก็สิฝากถึงคนที่ สนใจนะครับ อยากสิเฮ็ดใหม่นะครับ บ่ต้องย้านนะครับ เฮาก็ใช้ชีวิตประจำวันของเฮาไปนะครับ เฮาก็ถ่ายไปเรื่อยทั่วทีปนะครับ มันมีรายได้บ่ มันก็บ่เชิงว่าสิมีรายได้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ายอดผู้ติดตามเฮาหลาย คนมาสนใจเฮาหลาย เฮาสามารถสิไปต่อยอดโฆษณาอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่น เฮาขายของ หรือรับโฆษณา รับรีวิว นั่น ส่วนใหญ่มันสิได้มาจั่งซั้นมากกว่า ถ้าเฮาสิไปหวังพึ่งว่ายอดวิว หลาย ยอดวิวหน่อย มันบ่ได้ดอกครับ เพราะว่าเฮา พวมแต่เริ่มต้น ถ้าว่าไปอยู่ในจุดที่ หลักหมื่นวิว หลักแสนวิวจั่งซี้ มันก็ตัวนั้นยังมีหวังที่สิได้เงินในยอดวิวอยู่นะครับ ก็ เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคนเฮ็ดคลิปใหม่นะครับผม ผมก็เฮ็ดใหม่คือกัน ก็ก้าวไปนำกันนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ